มาพบกับจูเน่รูมกันอีกแล้วนะจ๊ะมาต่อกันที่เกม Sun and Moon กันเลยนะเพื่อนๆ ทุนเริ่มต้นอยู่ที่ 850 เริ่ม bet กันไปเลยที่ 12 เลยละกันนะปล่อยหมุนกันไปพร้อมกับเทอร์โบรัวๆไปเลยวัยรุ่นยังไงยังไงจัดมาหน่อย ต้องลองกันหน่อยยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะ วันนี้มาลองของกันหน่อยอะ โอ้โห เต็มแผงเต็มกระดานโอ้โหมาถึงก็แบบ แจกดีจริงๆ โอ้โห เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้โห มาถึงแล้วแบบ เกินคุ้มแล้วตอนนี้เกินคุ้มแล้ว โอ้โห เก๋วๆไปจ้าไปจ้า โอ้โห ประทับใจจริงๆ เริ่มต้นมาได้ดีมาก มาได้สวยกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ยังไงยังไง อย่าได้แผ่วนะจ๊ะ อย่าได้แผ่ว ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ ไม่แนะนำให้ทำตาม อ่ะ มาต่อจะมาต่อนะจ๊ะ ตอนนี้กำไรเรามากันแล้วนะกำไรเรามากันแล้ว ยังไม่มีขาดทุน โอ้โห ใช้คำว่ากำไรของกำไรดีกว่า กำไรของกำไร โห ได้เรื่อยๆเลย ได้เรื่อยๆเลย เอาซิ เอาซิ อย่าแผ่ว อย่าแผ่ว มาอีกจะมาอีก อ่ะ ยังไง ยังไง เกียวเกียวโห ได้ไม่พัก ได้ไม่หยุดไม่หย่อนเลยจริงๆ ทับใจสุดๆ ทับใจสุดๆ จบหมุนนี้แล้วนะจ๊ะ ปรับ bet กันไปเลยที่ 20 นะจ๊ะ ปล่อยไปอีก 10 หมุนนะจ๊ะ 10 หมุน เราจะลองของมาทีละนิดทีละนิดนะ ยังไง ยังไง นิ่งเหรอจ๊ะ ปรับ bet แล้วนิ่งเหรอ ปรับ bet อ๋อ ไม่นิ่ง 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 ดูเชิงอยู่ ดูเชิงอยู่ โอ้โห ว่าไม่ได้นะ ว่าไม่ได้นะ อ่ะ โอ้โห เข้าฟรีมาแล้วจ้ะวัยรุ่นเข้าฟรีมาแล้ว เป็นไงไปดูกันจ้า เอาซิ เอาซิ โอ้โห โอ้โห ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ อ่ะ อย่าได้แผ่ว อย่าได้แผ่ว ไปอีก ไปอีก ไม่แผ่วจริงๆ จะไม่แผ่วไหลๆได้เรื่อยๆเลย อย่างนี้สิดีเนาะ ไหลๆไปเลย ไหลๆไปเลย อ่ะ มาต่ออีก มาต่ออีก โอ้โห ยังไง ยังไง อ่ะ เหลืออีก2หมุนนะจ๊ะ อ่ะ 1แล้ว ตอนนี้1แล้ว ยังไง มีลุ้นกันอีกหรือเปล่า มีลุ้นกันอีกหรือเปล่า อ่ะ เป็นไง แก้ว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  ไปกันต่อจะหมุนนอกกันต่อนะจ๊ะ อ่ะ จะหมดอีกแล้ว จะหมดอีกแล้วนะจ๊ะ หมุนตรงนี้จะหมดอีกแล้ว ยังไง ยังไง นิ่งเลยเหรอ ถึงกับนิ่งเลยเหรอ มาแล้วจ้ะ มาแล้ว โห กว่าจะมาต้องให้กระตุ้นนะ ต้องให้กระตุ้นกันจนได้ อ่ะ ยังไง ยังไง ปรับ bet กันไปต่อเลยแล้วกันแบบไม่รอช้านะจ๊ะ ไปที่ 40 กันเลยวัยรุ่น เหมือนเดิม 10 หมุนนะจะใช้กำไรของกำไรเล่นไปเลย เล่นให้เด็กมันดู โอ้โห พระอาทิตย์มาแล้ว มาแล้ว ยังไง อย่าได้แผ่วกันเลยจริงๆ อย่าได้แผ่วกันเลย ไปจ้ะสู้ต่อไปทาเคชินะ อ่ะ โอ้โห ดอกนี้นะจ๊ะ เกียวแก้วเกียวแก้ว ทับใจสุดๆ ทับใจสุดๆ เป็นไงล่ะ อือหือ ทับใจเกิน กำไรเกินคุ้ม อ่ะ อีกหนึ่งตัวมาลุ้นกันนะจ๊ะ มาลุ้นกัน โอ้โห มาแล้วจ้ะ สมดั่งใจ สมดั่งใจอีกแล้ว มาอีกแล้วจ้ะ หมุนนี้มาอีกแล้ว อ่ะ เข้าฟรีกันไปเลย เข้าฟรีกันไปเลยสิคะ แจกกันไม่พักขนาดนี้ อ่ะ อย่าได้แผ่วนะจ๊ะ อย่าได้แผ่ว มาอีกจ้ะ มาอีกจะได้เรื่อยๆ ได้เรื่อยๆเลย อ่ะ ยังไง ยังไง อ่ะ จัดมาหน่อยจะวัยรุ่นจัดมาหน่อย ยังไงแจกมาได้เรื่อยๆเลยนะ แจกมาได้เรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวฉันเหนื่อยนะ เออ ฉันไม่เหนื่อยอยู่แล้ว ฉันสู้ อ่ะ มาจ้ะ มาอีก มาอีก ไงล่ะ โอ้โห ไม่ทันขาดคำมาจริงๆเว้ย เก๋วแก้ว เก๋วแก้ว โห ดวงดีจริงๆ ดวงดีจริงๆ อ่ะ ไม่พักไม่ผ่อนกันเลยนะ ได้ไม่หยุดกันเลย อ่ะ ยังไง ยังไง สุดท้าย สุดท้าย เกียวแก้ว เกียวแก้ว เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่อง อ่ะ จะจบหมุนนี้แล้วนะจ๊ะ อ่ะ จบหมุนนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ สนใจเล่นเกม ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะจ๊ะ บ๊ายบาย